ตัวปลอมบอกมีลูกพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นข้อมูลตัวปลอมจะพูดอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าผมมีลูกจริงๆนะครับแต่ว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวไหมไม่เคยพูดนะครับผมบอกแล้วว่าสามารถจำกัดความผมได้หลายๆอย่างแต่พ่อเลี้ยงเดี่ยวนั้นไม่ได้อยู่ใน category จำกัดความเป็นผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้ยินหรือได้คุยกับใครก็ช่างแล้วเขามีควอตว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวใน category ในสิ่งที่เขาเป็นไอ้นั้นตัวปลอมทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่ผมนะครับผมไม่ได้จำกัดความว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยว single dad ไม่ใช่ผมเลยนะครับไม่ใช่ผมเลยตัดออกเลยนะ แล้วก็อะไรที่มันเหมือนเป็นการหาคู่หรือว่าเป็นการเปิดแผงต่างๆนั้นก็เป็นตัวปลอมนะไม่ใช่ผมนะผมไม่ได้แกดูหน้าฉันก่อน ฉันต้องหาคู่ด้วยเหรอหน้านี้อ่ะ คุณเชื่อไหมว่ามีคนจากทั่วทุกมุมโลกอยากที่จะมาหาผมที่นี่ เพราะฉะนั้น อะไรที่มันเป็นลักษณะของการหาคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยให้ตัดไปได้เลยผมไม่ได้มีปัญหาเลยนะผมไม่ได้มีปัญหา ในเรื่องของการหาคู่เลยจริงๆอาจจะมีปัญหาที่ จัดสรรเวลาไม่ทันด้วยซ้ำนะ ภาษาอีสานก็คือบออึดบออยากนะคุณเข้าใจไหมบออึดบออยาก